สวัสดีค่ะ ครูโอค่ะ หลายคนถามว่าเป็นครูที่ไหนสอนวิชาอะไร ก็ขออนุญาตมาแนะนำตัวผ่านสื่อออนไลน์ตรงนี้เลยนะคะว่า โอไม่ได้เป็นครูที่สอนหนังสือนะคะ จบเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ จบมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนิ่นนานมากแล้วค่ะ คงไม่ต้องบอกอายุนะคะ ก็ทำงานในด้านของธนาคารและบริษัทในเครือธนาคารมาโดยตลอดค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบรับประทานอาหารเสริม สมัยสาวๆเนี่ยเราก็สรรหาอาหารเสริมที่เกี่ยวกับเรื่องผิวขาว เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ ผิวเข้มอย่าเรียกว่าดำนะคะ เรียกว่าผิวสีเข้มแล้วกันค่ะ พอเราโตขึ้นช่วง สามสิบห้าถึงสี่สิบ เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนมุมมองแล้วว่า ต้องหันมาดูแลสุขภาพสายตาสมองกระดูกข้อต่อค่ะก่อน สี่สิบห้า ค่ะ ก็ได้มีโอกาสมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งและมี สถาบันสอนออนไลน์ด้วย แล้วก็ไปเรียนค่ะ แล้วเราก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่นั่น ก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนๆที่เป็นทีมโค้ชสอนพื้นฐานการตลาดออนไลน์ เวลาที่เราไปสอนนะคะ ก็จะใครๆก็จะเรียกว่าโค้ชชื่อนั้นชื่อนี้ แต่สำหรับโอนะคะ โออยากแตกต่างจากคนอื่น โอก็เลยแทนตัวเองว่าครูโอ ครูโอ๋โซเชียลค่ะ ครูโอที่ สอนด้านการตลาดออนไลน์ค่ะ ในขณะเดียวกันก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ด้วย แต่ว่าตอนนี้นะคะ โอก็ไม่ได้สอนแล้วนะคะ แต่ถ้าใครที่สนใจจะเรียนการตลาดออนไลน์เนี่ย ทักมาได้นะคะ โอจะส่งต่อไปให้กับเพื่อนๆผู้เชี่ยวชาญทีมโค้ชที่เขายังทำงานกันอยู่นะคะ ก็ตอนนี้นะคะ มีเปิดสอนกันอยู่เรื่อยๆค่ะ ทักมาได้นะคะ ในส่วนตัวเองเนี่ยตอนนี้ก็คือมาจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องอสุขภาพด้านระบบกระดูกและข้อต่อ อาหารสมองอาหารตา สนใจทักมานะคะ ศูนย์ แปด แปด สอง หก เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ ค่ะ ครูโอค่ะ สวัสดีค่ะ